ครับตอนนี้วันนี้ผมมาเที่ยวบ้านอยู่นะครับตอนนี้เขาเตรียมอาหารอยู่พาคุณโมเกาหลีมาด้วย เรามาเที่ยวบ้านอยู่นะครับ เพราะว่าเคยบอกว่าคุณยุงกับคุณโมเกาหลีเป็นจบโรงเรียนเดียวกันรุ่นน้อง
พี่
รุ่นพี่กันนะครับ
เป็น
แล้วก็เชิญซูยองอีด้วยเออน้ำส้มก็เตรียมนุ่นนี่นั่นนะครับเขาอยู่สบายกันนะสบายดีไหมยุน
สบายดีครับเอาไม่สบายก็เพราะว่าหน้าแดง
เออ ทำไมอ่ะทำไมหน้าแดง
เอาไม่สบาย ไม่สบายก็เลยหน้าแดง
ไม่สบาย
อืมสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะที่สคลินิกคุณหมอนะครับอ๋อเตรียมอาหารเยอะนะคะวันนี้
สวัสดีครับ ไม่ได้เจอนานนะครับ
ทำไมอ่ะช่วงนี้ทำไมไม่เล่น YouTube
ช่วงนี้ส้มท้องก็เลยไม่ว่างนะครับทำธุรกิจด้วย
อันนี้มีมะม่วงนี่มะม่วง
ธุรกิจอะไรอ่ะ
ใช่ใช่
อ๋อ
ยังยังบอกไม่
มีเหรอ
อ่ะโอเคโอเคโอเค
ได้ ยังบอกไม่ได้ธุรกิจส่วนตัว
ธุรกิจส่วนตัวมีเหรอ
อันนี้คู่กัน
มี
อ๋อเหรออ๋อ
กินกิน together
แล้วก็อยากให้ส้มส้มพักผ่อนด้วย
อ๋อส้มทำอะไรอ่ะ YouTube อ่ะก็คุณอะถ่าย
ปกติส้ม ส้มถือกล้อง แล้วก็ส้มมาบางทีแบบรับงานเขียนสคริปต์ให้ด้วยอะไรเงี้ย
ก็คุณถ่ายเองก็ได้นี่
โอ้ยไม่ได้
ผมก็ทำเองถ่ายเองอะสบาย
นี่ส้มเป็นเหมือน
ไม่ได้
สบาย
เป็นเหมือนผู้
ไม่ได้ครับช่วงนี้
เนาะ
จัดการอะผู้จัดการ
อ๋อ
เออส้มเป็นผู้จัดการใช
ใช่ไหม
อ๋อต้องส้มต้องช่วยถึงจะทำได้เหรอ
่ ใช่
ก็คนเดียวทำอะไรไม่เป็นเลยทำอะไรไม่ได้อ๋อโอเค
ใช่ ใช่ คนเดียวไม่ได้เลย
กินข้าวคนเดียวกินได้ไหม
ได้
โอเค
แต่ทำงานไม่ได้
โอเค โอเค วันนี้คือชวนนะครับผมคุณโมเอ่อเกาหลีมาที่ประเทศไทยนะครับมาที่กรุงเทพแต่ว่าเขามาสนิทกันก็เลยมาด้วยกันนะครับ
여기 근 데 되게 되게 잘해서 준다.
여기요?
อาหารนี่น่ากินมากเลยนะครับ
여기 괜찮 아요?
ตรงนี้มีหลายๆอย่าง
어, 아, 주 세요, 주세요, 주세요.
จริงๆแล้วตอนแรกเขาก็บอกว่าทำอาหารให้ไหมอะไรเงี้ยผมก็ว่าไม่ต้องซื้อดีกว่าไปซื้อมา
같이 먹어야 지.
<laughs> เพราะว่าคิดว่าก็ซ่อมก็ท้องแล้วมันเหนื่อยอ่าก็เลยจะ
ปกติผมอะทำอาหารเองไม่ใช่ผมทำอาหาร
ใช่ แต่ว่าคือเคลียร์ไงล้างจะเรื่องล้างจานอะไรต่างๆใช่ไหม
อ่า ใช่
เราก็ต้องซ่อมทำเหมือนกันยังไงก็เลยวันนี้ซื้อกินนะครับอ่าเดี๋ยวกินอร่อยอร่อยกันอ่าเดี๋ยวก็มีเพื่อนด้วยเชลซูยองอีเดี๋ยวก็คุยกัน
อืม
มาเร็วๆครับคนเกาหลีบอกว่าถ้าผู้ชายเข้าห้องครัวนะเป็นเรียกว่าโชคร้ายสวัสดีเชลซูสวัสดีครับอันนี้ยูทูบช่องตัวเองนะ
อ๋อ
อ่ามาผู้ชายกินกิน
กินน้ำชา
กินน้ำชากัน
กินน้ำชาจีน
อ่า
แหนมเนือง
แหนม
เน้มเนื้ออืม
น้ำตกหมูอันนี้ส้มตำไทย เอ่อส้มตำข้าวโพด
อืม
อันนี้
ยำผักบุ้ง
ไม่ใช่ อันนี้อะไรผักหวานใช่ไหม
ยำยำผักบุ้ง
ยำผักหวาน
ยำผักบุ้ง
ยำผักหวาน
ผักบุ้งกรอบ
ผักหวานกรอบ
อะไรอะ
เอาผักหวาน
เอ
อะไรใครยุ่นถูกเหรอ
อ อยู่คนไทยหรือเปล่า
เอา แล้วก็น้ำตกหมูเหรอ
อ่าตับหวาน
ตับหวาน
ตับหวาน
อืม
อืม
หมูที่
หมูสามชั้นทอด
หมู หมูทอดมั้ง
หมูสามชั้นทอด
เออ
ใช่
ใช่อันนี้ไก่ทอด อันนี้แกงเห็ดสามอย่างแกงเห็ดใช่
ใช่เหรอ
ใช่ใช่
แกงแกงเห็ด
ชิแกงอะ
สั่งไง
อันนี้ส้มตำปูปลาร้าอันนี้อะไรอะ
아 역시 요 리 유튜버답 네.
ผัดไทย ผัดไทยหมูยอ
거의 알죠 저거
ผัดไทยหมูยอ
ใช่
อันนี้ก็ส้มตำ
ไม่ใช่อันนี้กับอันนี้รวมกัน อันนี้อันนี้ปลา
อ๋อ
อันนี้ปลา
ทอด
ปลาทอดน้ำปลา
กระพงทอดน้ำปลาต้องกินมิกกัน
ว่า
เออ
รวมกัน
ใช่
저
잘해
ไม่ต้องก็ได้
อะไรอะ
อันนี้ 향신료 같은 건데 뭔지 모르겠어요.
아 그래?
เครื่องเทศ
시작
이 rice paper거든요. 이 거 물에 조금 적시면 물렁해져요.
어
어,
อืม
어.
นานปะ
ไม่ต้อง
เอาขึ้นมาเลย
ไม่ต้องนานเอาขึ้นได้เลย
แล้วก็
그리고
음,
이거를 쌈, 쌈 싸 먹는 거예요, 그냥.
음.
ล้างมือหรือยัง
ล้างสองรอบ
โอเค
그리고 이런 거.
อื
ไม่ใช่นะ
ม
อ่า
이런 거 올리고 이게 바나나 그거 덜 익은 거거든요.
กล้วย
กล้วยดิบ
바 나나 뭐 마
ดิบ
คล้ายๆเบจิงดักเลยนะ
늘 ใช่
มะม่วง
이렇 게 여러 가지 이렇게 올려가지고
มะม่วง
อ๋อ
คุณหมอขึ้นได้แล้วค่ะ
อ๋อโอเค
อืม
올려가지 고
ใส่ทุกอย่างอย่างละนิด
아 ช้อนกลางมีไหม
เออ เดี๋ยวไปเพิ่มปิดช้อนเล็กให้หน่อย
เอาโอเคโอเค ได้
แล้วก็ผัก
อืมโอเค
เอาใส่ผักด้วย
ใส่ผัก
เอาผักไว้
아,
ด้วย
ข้างล่าง
이것도 넣 고.
이거는 선택. 이건 넣어도 되고 안 넣어도 돼요.
เออใส่อะไรก็ได้เหรอ
어,
คนๆหน่อยเฟิร์น
อืม
음,
คนคนคน
아 딱 ให้หน่อย
มันจะหวานหวาน
그리고 이거 이렇게 올려서
먹으면 된다
음.
โอ
이게 진짜 별미예 요, 이거.
้
자,
โอ้
이렇게 해서
어.
ว้า
음 อร่อยมาก
เออ
와우
อันนี้ด้วยผักด้วยผักด้วย
อืม
คุณหมอลองอยู่คุณหมอลองอยู่
อร่อยมาก
아 그래?
이것도 한 개 먹고.
ซอสสึซอสสึ
เกาหลีลองดูเกาหลี
โอ้
ดูเกาหลีทำ
ใช่
เกาหลีลองดู하고
เกาหลี
อร่อยมาก 해줘야 됩니다.
에?
กิน 먹고 나서 อร่อยมาก 해줘야 됩 니 다.
아 로 이 마?
어.
ยังไม่ได้กินเลยนะ
어,그때 배운 건 참참밖에 모르는데.
참
อะไรนะ
จำได้แค่ช้ำช้ำอย่างเดียว
음,
อร่อยมาก
음, 아로이마?
아,
아로이마?
อร่อยมาก
อร่อยไม่อร่อยไม่รู้ต้องลอง
소스 많이 해서 먹어야 맛있어요.
감사합니다.
โอ้โห
음, อร่อยมาก
ใช่เหรอ
ปลอมมาก
พูดเหมือนกันเลย
อร่อย อร่อยจริงๆอืม
อะไรทำไมหน้าแดง
ไม่สบาย
ฝนตก
ฝนตกไม่สบาย
แดงมาก
รถไปขวดแนมโต๊ะ กินเยอะเกินไป
เอ่อนานๆที่กินครั้งหนึ่งนะคะไม่ได้กินบ่อยเนาะใช่ไหม
อืมใช่ ปีละครั้งหนึ่ง
ฮะ ฮะกลัวเมียใช่ปะ
กลัว
กลัวมาก
เออ
เออ your your wife not in Thailand
พูดว่าอะไรนะ
can you
เมียไม่อยู่ไทย
เมาเมา
drink with me
Your wife
คุณก็มาดื่มกับฉันนะ
이 술이 취해가지고 내가 무슨 말 하는지 모르겠어.
บอกว่าแต่ว่าเหมือนว่าคราว
다음에
เมียไม่อยู่กินด้วยกันไหม
หน้าเมียไม่อยู่มาอีกนะ
되게
อ๋อ 와이프 없을 때 한 번 더 오라고.
아,
ไม่มีเมียมาอีกทีอ่ะ
เออ
อ๋อ
Shake hand
รุ่นรุ่นพี่ผู้ชายคุณโอชายว่าอะไรนะ
โอปป้า
ลอง
형, 형,형.
ช่องช่อง
โอ้
형 아
다음에 또 봐요.
งงไปแล้วช่วยไทยน้อง
บอกว่าเจอเจอคราวหน้าอีก
เจอกันนะครับ
อ๋อ
เนอะครั้งนี้เลย
อย่า
ครั้งนี้จะกลับบ้านแล้วครั้งนี้อะไรแล้ว
ไม่ no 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 no
กลับบ้านแล้ว
มาแล้ว
왔어요?
เออ
โอเค
อ่าสวัสดีครับสวัสดีครับ
บ๊ายบาย เพื่อนไม่เพื่อนไม่ให้กลับ
해줘요?
เน่บายบายสวัสดีครับ
뭐 바로 나는 뭐.